เลยที่ยังไม่ไหว ขอเป็นแค่ที่สอง ผ่าน ยอมเป็นตัวสำรอง ผ่านแล้ว สอง
ก็สวัสดีนะครับ ผม Bird Basic นะครับ วันนี้มาตอบกระทู้กระทู้หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องเพลงเดี๋ยวผมจัดการให้อีกทีนึงนะครับ ในเรื่องของเพลงคนของฉันอ่ะเดี๋ยวผมจัดการให้ อันนี้มาตอบกระทู้นี้หน่อยก็คือสอนการทำเสียงตลกหน่อยครับ อาจารย์ เวลารับมุกเพื่อรับมุกเพื่อนในวงเล่นคีย์อะไรครับคราวนี้ในเล่นคีย์อะไรประมาณนี้อ่ะเล่นคีย์อะไรบ้างเวลารับมุก เวลารับมุกอ่าอย่างต้นคลิปนะครับก็คือเขาเรียกว่าอ่าการตบมุกให้กันอ่าแบบว่าอ่าอ่าอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาแมวออกนิดหน่อยนั่งนี่เลยนอนนี่ฮะดูแมวนะ คราวนี้เวลาเราจะดูคีย์เนี่ยผมจะดูคีย์ยังไงผมอาศัยในเรื่องของเราเล่นไปด้วยเราฟังไปด้วยเราดูหลายๆอย่างเพราะยังไงก็ต้องเล่นเพลงไปด้วยใช่ไหมครับเวลาเล่นออกมาผมก็จะจัดเป็นระดับให้เลยนะครับมีทั้งหมดก็สิบเอ็ดอันอ่าที่แบบคร่าวๆหรือว่าใครมีคร่าวๆก็ลองอ่าใส่เข้ามาอะไรเงี้ยลองเข้าไปพลิกแพลงอะไรดูได้นะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือธรรมดาแบบว่าเสลอแบบทิวอันนี้ไม่สำคัญอยู่ที่คีย์นะแต่ถ้าอย่างเล่นคีย์ดีอยู่อาจจะเป็น A ก็ได้แต่ถ้าช่วงนั้นน่ะเราอาจจะต้องเล่นแบบฉับพลันแบบว่าเขาก็ได้ไม่ได้นะอ่ามีท่อนจบให้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอันที่สองนะครับอันที่สองห้องที่สองนะครับก็จะเป็นง่ายๆก็คือแบบคล้ายๆสแลปแต่ทุกอย่างจะต้องมีเสียงแบบให้หยุดหาที่หยุดให้ได้ไม่ใช่แค่นี้มันจะมีประมาณเลเลสักสองวิสามวิอ่ะอันนี้ผมเขียนไว้ให้ธรรมดาก็คือให้รู้ว่าอ๋อผมผมเล่นตรงนี้นะแล้วก็อ่าใช้ใช้ตรงนี้เล่นในการเล่นนะครับอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าบางบางทีเนี่ยอ่าเราอาจจะเขาเรียกว่าบางคนอาจจะไม่ไม่ค่อยอะไรกับโน้ตนะครับก็อยากใช้ใช้การจำการเลียนแบบเอานะครับอ่าอันที่สามก็เป็นคล้ายๆทริวนะครับก็เป็นแต่ว่าคราวนี้มันจะไม่เหมือนกันกับตรงนี้มันเป็นคล้ายๆกับอ่าไวบาโตอย่างนี้นะครับอาจจะดีดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ตำแหน่งผมตำแหน่งไหนก็ได้แต่ให้ดูช่องเสียงไว้ ก็คือหนึ่งเสียง ใช่ไหม slap ก็ได้อ่ะ P ก็ได้ อ่า พอเสร็จปุ๊บพออันที่เมื่อกี้อันที่สามอันที่สี่ก็เป็นคล้ายๆแบบว่า รวบ slap เข้าไป อันนี้จะหยุด อ่าง่ายๆนะครับ ช้าๆ อ่า สักครู่นะฮะ โอ้ยวันนี้แมววิ่งทั้งวัน ดูช้าๆนะครับ เพียงมาก็ เล็บ ตบ finger ทำ ไม่ได้ใช้นิ้วครับใช้ข้อนิ้วนะครับ อันนี้ฝึกดีนะแบบใช้ได้ อ่า อ่าจะเป็น รวมกันก็ได้อ่าคราวนี้มันมาปั๊บ รวมกันให้หมดเลยคราวนี้รวมกันแพ็คพลายเออ ลอง apply ดูนะครับมาต่อมาก็เป็นอันที่ห้าอันที่ห้าเป็นการคล้ายๆโยกสายแต่ผมจะเป็นกดสายลงไป นะ อันนี้ต้องใช้สองนิ้วอ่าหรือใครสามนิ้วช่วยก็ได้ เทียบเสียงก็ ครับ อันนี้แทมทำก็ได้อ่ะ อ่ะอันที่หกผมจะเล่นแค่นี้ <laughs> รู้ไปเลยครับใช้นิ้วโป้ง แล้วก็ดีดเนี่ยสองนิ้ว นะสองนิ้วดีดเข้าไป นี่ก็ได้ อ่ะคราวนี้ต่อมาจะเป็นการคล้ายๆเป็นอ่า เรียกว่าเป็นอันนี้ผมเขียนในเอ่อไซบีเรียสนะครับอ่ะ เป็นการลูดเข้าไปสไลด์เข้าไปอ่ะก็เป็น C ผมผมอาศัย C แล้วกันอ่ะ อันนี้ standard ใช้บ่อย อ่า พอเสร็จปุ๊บคราวนี้เมื่อมีตัวต่ำไปหาตัวสูงก็ต้องมีตัวสูงไปหาตัวต่ำอีกทีหนึ่ง อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น F อ่ะ อ่าเห็นไหมฮะ อ่า พอเสร็จแล้วอันที่เก้าอันที่เก้าอันที่เก้าเนี่ยจะเป็นลูกคล้ายๆแบบว่า นานๆหน่อยเฮ้ยเล่นมุกกันแล้วแบบมุกจะตายตายหน่อยหรือเปล่าอ่า เอาเป็นกรุ๊ปไง มีทิวเข้ามานะครับ ผมอาจจะไม่ได้เขียนนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้เขียนอะไรมากให้ให้ให้เลียนแบบกันนะครับเรียนพอเลียนแบบปุ๊บแล้วก็ไปฝึกซ้อมตามนะครับ ลองดูเอา ต่อไปอันที่สิบครับ อันที่สิบเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ เอ่อ ฉากที่แบบเพื่อนเดินดูมองหาใครอะไรเงี้ย อาจจะผมก็จะเอาลูกของเอ่อเพลงมาริโอเข้ามาช่วยเห็นไหมครับ อย่างนี้ อ่า นี่ก็คือตบมุกได้ อ่า หรือว่าจะเล่นกับ อย่าลืมว่ามันสามารถผมนับ สมมุติว่าผมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ แสดงว่าคุณก็อาจจะ ขึ้น สาม หนึ่ง สอง สี่ ก็ได้ ขึ้น สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ให้มันเป็น ให้มันครบ สี่ แค่นั้นเอง สลับกัน สลับตัวเลขกัน แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ง่ายๆนะครับ หรือ slap ก็ได้ อ่ะ ต่อไปอันสุดท้าย <laughs> อันสุดท้ายก็เป็นเสียงต่ำนะครับ เสียงต่ำ คือลูด ไปสูงแล้วกลับมาต่ำ กลับมาจุดที่เดิม อันนี้ต้องอาศัย สายดีๆหน่อยนะ ชโลมด้วยออย <laughs> ประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นแล้วผมก็จะรวมรวมมุกไปตบหาเสียงด้วยเสียงเบสประมาณนี้นะครับ ที่แนะนำมานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยก็ได้ เพราะว่า เกรงใจข้างบ้านด้วยเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ หลายๆอย่างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม แล้วก็รับชมคลิปผมนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรวมเลย เดี๋ยวรวมเลย อืม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ